คำถามที่หลายๆคนส่งคำถามเข้ามา ว่าครูยุ้ยใช่หมอดูหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่หมอดูนะคะครูยุ้ยแค่นำความรู้ศาสตร์ตัวเลขนะคะ แนวคิดของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง สมัยก่อนนะคะครูยุ้ยไม่รู้ตัวเองว่าความคิดส่งผลในเรื่องของการกระทำด้วย ไม่ว่าเราจะคิดบวกหรือคิดลบ ถ้าท่านใดเปลี่ยนเบอร์ศาสตร์บ้านครูยุ้ยก็จะรู้ดีว่าครูยุ้ยจะคุยกฎกติกาก่อนว่า ถ้าคุณ ไม่เปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนพลังงาน ต่อให้เราได้สิ่งที่ดีๆมา เราก็ยังไม่เห็นผล เพราะฉะนั้นการที่ครูยุ้ยมาช่วยเหลือ มาเป็นแสงสว่างดังหอประภาคาร ครูยุ้ยไม่ใช่หมอดู แต่หมอดูเขาอาจจะบอกโชคชะตาว่าคุณดวงตกนะ เป็นแบบนี้นะ แต่สิ่งที่ครูยุ้ยคือบอกกับทุกคนคือดูรหัสเบอร์ว่าเอ๊ะตอนนี้คุณติดปัญหาอะไร เช่นคุณเบอร์ใช้01นะ01ยังเช่นยกตัวอย่างนะคะ เราไม่รู้จักกันพี่ทำงานอะไร อาจจะเป็นพนักงานบริษัทเบอร์01รหัสที่คุณมีอยู่ส่งผลในเรื่องของคนที่อิจฉาริษยานะ ถ้าพี่อยากได้การงาน เราต้องทิ้งรหัสเบอร์ และก็เปลี่ยนพฤติกรรมของเราใหม่ พลังตัวเลขมันเป็นการว่าเรากำลังติดปัญหาอะไร แต่ไม่ใช่คลื่นของหมอดู พอเวลาเราบอกถึงปัญหาแล้ว เราก็ปิดแผลให้กับคุณด้วย